นี่ตัวเนี้ยมันไม่น่ารอดมันอยู่ในน้ำ
อ๋อ ต้นนี้อยู่ในน้ำเลย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่มามันมีนิดเดียวเนี่ยตัวเนี้ยไม่น่าฟื้น
ไอ้แต่ ไอ้นี่ไม่น่าเลยนะ
เออตัวเนี้ยไม่น่าฟื้นมันเหลือเชื่อจริงตัวเนี้ย เออก็แองน้ำมาไหลมามันก็ขังก็เราก็
มันคือแอ่งน้ำ
โอ้ยไปฝังมันทำไมเดี๋ยวมันก็ตายเอ๊ะมันก็ไม่ตายเนี่ย
เออ
เออมันสาเหตุมันจะอะไรมันไม่ตาย
นะ เออ นั่นน่ะสิ
มันป่วยจนแย่
อืม
จัดตัวเนี้ยที่ว่ามันแย่เพราะเขา
แย่กว่าชาวบ้านเขา
ฟัง ฟังลึกขนาดไหนเดี๋ยวลองฟังให้ดูหน่อย
อ่า เนี่ยรอดแล้วนะ
เออนี่ไม่ตายแล้วตัวนี้ตายแล้วหายหายแล้ว
เนี่ย เพราะว่าชุดใหม่อะไรก็
เออฝังไว้สองครั้งเลยเหรอตัวเนี้ย
ตัวนี้ฝังไปสองครั้งแล้ว ครั้ง
สองครั้งสองครั้ง
อืม เนี่ย ชุดใหม่เนี่ย
ที่มาตอนมันจะประมาณนี้นะ
อืม
ทีแรก
อ่า
ต้นโตขึ้นมาด้วยนะ
เพราะว่าดูเนี่ย จะเห็นเลยว่ามีรอยรอยแตกอยู่เหมือนกัน
อืม
คือต้นมันขยายได้เหรอปู่
ขยายต้นโตขึ้นมานะ
ยอด เนี่ย มันไปต่อแล้วคราวเนี้ย รอดละ สู้ได้ละ
สนใจติดต่อเราได้ทางช่องทางเหล่านี้